น้ำดื่มถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ การเลือกสรรน้ำดื่มสะอาดสำหรับการบริโภคจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง น้ำดื่ม for you เป็นน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย ใส่ใจผู้บริโภคทุกขั้นตอนการผลิต มีผู้ควบคุมการผลิตที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขเลขที่ 645 407 1035 ใบอนุญาตผลิตภัณฑ์อาหารเลขที่ 452 018 646 0001 สถานที่ตั้งเลขที่ 134 หมู่ที่ 1 ตำบลสีแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด นึกถึงน้ำดื่มสะอาดเมื่อใด นึกถึงน้ำดื่ม for you น้ำดื่ม for you น้ำดื่มคุณภาพเพื่อคุณ ยินดีต้อนรับหุ้นส่วนทางธุรกิจเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือรถร่วมบริการ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 083 355 5078 ย้ำ 083 355 5078 น้ำดื่ม for you น้ำดื่มคุณภาพเพื่อคุณ